ลงไปรอบที่สองแล้วครับเพราะว่า ต้องไปจัดการเรื่องของ ตรงหลุมครับผมเพื่อที่จะให้ สามารถดึงน้ำขึ้นมาได้ครับ ไม่จบครับต้องเอาให้จบครับ ไม่จบไม่ได้ครับวันนี้ ถ้าเคลียร์ไม่จบพรุ่งนี้ทำงานไม่ได้ครับเสียเวลาครับผมเนาะ โอ้ โอ้ นี่ฮะ ลึกสุดแล้วฮะตรงนี้พวกเรา ทางขอดเรา ตอนนั้นเราเทสดูครับเพื่อตรงนี้ว่าด้านล่างแข็งหรือไม่แข็งครับว่า จะมีลงตรงจุดที่ จุดที่เจาะดูตรงนั้นครับว่าเราเป็นดินแข็งด้านล่างครับเนาะ ก็ ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวก็ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะจบครับ ตรงนี้ก็ มีน้ำขังก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เราสามารถที่จะใช้ ปุ้งกีตักขึ้นได้ครับ เจ้าของแปลงอยากได้คลองไส้ไก่ตรงนี้ฮะ ก็น่าจะได้ จากมุมนี้ออกจากมุมนี้ยาว ไปนู่นครับคลองไส้ไก่ก็น่าจะเชื่อมตรงครับตรงนี้ก็จะเป็น คันแล้วก็คลองไส้ไก่ครับเนาะตรงนี้จะเป็นพื้นที่โคกหน่อยๆครับเนาะโคกต่ำๆหน่อย นี่ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเนาะ ดูมุมนี้ครับผม ว้า นี่ฮะ ทีมมาแล้วครับ ทีมงานมาช่วยแล้ว น่าจะได้ตั้งสุกตั้งเครื่องใหม่ครับเพื่อที่จะให้ เปิดทางน้ำให้ใหญ่ก่อนนะฮะ โอ้นี่ครับปลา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 ช่อนเด้อเนี่ยไอ้หนุ่ม ปลาช่อนขึ้นมาครับ ปลาคอใหญ่ครับผม ว้าวได้ได้กินแกงปลาครับผม อ่ะพี่ๆช่วยกันครับ โอ้ เราต้อง น่าจะต้องเจาะใหม่ครับผม อ่ะลองดูกันตรงนี้ครับช่วยพี่ๆทำงานครับ ต้องเปิดให้เต็มที่ครับ ดังนั้นไม่จบครับผมไม่จบยิ่งแต่ยากเรา ปัญหาเกิดกับเราแน่นอนครับถ้าไม่จบก็ยิ่งแต่สร้างปัญหากับพวกนี้ครับทำงานเนาะ เราต้องให้จบนี้ครับดูดให้ออกให้หมดแล้วก็ หรือว่าเหลือน้อยที่สุดครับพรุ่งนี้ก็จะได้ทำงานเลยครับไม่ต้องมารอ เพราะว่าถ้าเรามารอเขาอีกมันจะมีปัญหาครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมที่เราขุดลงไปครับตรงนี้เนาะน้ำน่าจะออกไม่หมดน้ำน่าจะออกได้แค่ แต่ด้านบนนี่แหละ อ๋อ จะเริ่มกันใหม่แล้วครับ เริ่ม สตาร์ทเครื่องอีกแล้วครับผมเนาะ พรุ่งนี้บ่อนี้ครับถ้าเราดูดน้ำเสร็จพรุ่งนี้ก็เจ้าเจดเจ้าไม้ก็เคลียร์จบแน่นอนครับบ่อนี้ฮะ ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเพราะว่ามันแค่อีกสักพักเดียวครับ ดึงก็จบแน่นอนนะแล้วก็ จะให้เขาไปดึงน้ำฝั่ง ด้านนู้นนะด้านบ่อที่สองนะครับบ่อ บ่อแรกที่เราขุดไปก่อนครับเนาะ ตรงนู้นก็น่าจะดูดน้ำทั้งวันนะครับพวกนี้ น่าจะตั้งเครื่อง บรรเลงทั้งวันเลยจะได้จบครับ งั้นจะไม่เสียเวลารอครับผมเนาะ อาจจะไม่เสียเวลารอการทำงานของเรา น้ำมันจะออกบทที่ว่าเจ็ดนะตรงนี้เยอะนี่ มันเป็นหลุมใหญ่เองนะ นอกจากเจาะให้มันได้สักประมาณเนี้ย ถ้ามันจะเหลือเยอะมากเลย อ้าว โอ้นะครับ แรงขึ้นแล้วครับผม โอ้จนท่านผู้ใหญ่มาแล้วครับท่านผู้ใหญ่พิทักษ์ครับ เจ้าของแปลงโคกหนองนาที่เรา สวัสดีครับท่าน <laughs> เจ้าของแปลงที่เราเพิ่งย้ายมาครับผมเนาะ ของท่านสวยงามมากครับสีสันของน้ำสุดยอดมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้กับเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับกับหน้างานวันนี้ครับ วันนี้มาไม่ได้อะไรมากครับมาแค่มาย้ายรถมาแล้วก็ มาเปิดทางน้ำให้เขาครับ เนี่ย แต่งั้นมันก็ไม่จบครับมันต้องช่วยกันครับผมเนาะต้องใช้เครื่องจักรที่ใหญ่ครับที่จะเจาะน้ำลงไปได้เจาะที่ น้ำทางน้ำเดินมาได้ครับถ้างั้นมันก็ ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนาะ ไปใช้จอบใช้เสียมไม่ได้กินครับสมัยนี้เนาะถึง มันไม่ทันกินหรอกครับ หาดูปลากัน เราตรงนี้ก็จะทิ้งเบิร์มอีกเม็ดห้าสิบครับเอ้ยสองเม็ดครับ ทิ้งเบิร์มไปสองเม็ดสองเม็ดครับแล้วก็เจาะลงไปอีกหนึ่งชั้นครับผมก็ ถือว่าจบครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ